นี่มันหมายิงเลี้ยวหมายิงเลี้ยวพี่น้อง ออกเร็วออกเร็วเร็ว อุ้ยมันยังบอกโอ้ โหเป็นไรไง เอ้ย เพื่อนนี่ อุ้ยปลาสวบปลาสวบกลางให้หน้าพี่น้องปลาบอด สวัสดีครับผมครับมื้อนี้ คำนี้ครับมาพอกับผมอีกแล้วบ่าวปอกคนบ้านนอกครับพี่น้อง พามาใส่เบ็ดครับใส่เบ็ด ไม้หน้าหลังครับพี่น้องเดี๋ยวคืนนั้นที่ว่าเคยมาใส่แล้วมันผสมได้ครับพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันคืนนี้สิได้บ่ครับนี่ครับได้เบ็ดมาสามสิบคัน โอ้เมื่อยขุดเหงื่อเหงื่อมากเมื่อกี้ครับพี่น้องเหงื่อใส่เดือนครับใส่เดือนดำ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับคืนนี้สิมีตัวบ่ สิมันบ่ขึ้นนี่ครับพี่น้อง เจียวใส่เดือนเจียวเป็นตัวเลยครับ เบ็ดกระเบอร์สิบ สองครับพี่น้องดวงนี้เนี่ย นี่ครับ ปานสวบกุบกับกุบกับอยู่ครับพี่น้อง หาลุ้นกัน ขึ้นนี่ ครับนี่อีกหนึ่งหลัง คืนนี้มีตัวแท้ๆพี่น้องได้เบิ่งแท้ๆครับผม คืนนั้นมาใส่เดี๋ยวฝนมันตกครับ ก็หวังว่าคืนนี้สิบ่ตก ครับพี่น้อง มันซ้ำไม้เก่าดูมันเป็นไหน มันผสมได้ครับคืนนั้นครับพี่น้อง เหงื่อใส่เดือน ก็เพิ่งเลิกงานมาเมื่อกี้ครับพี่น้องก็ไปขุดเหงื่อมากับมันใส่เลย ครับ หารุ่นน้ำกันเลยครับ น้ำพ่อเหมาะเลยครับพี่ไม้นี่ ครับ นี่กันอีกหนึ่งหลังน้ำตื้นๆครับพี่น้อง ปลามันแล่นน้ำให้หน้าอยู่ครับนี่ น้ำให้หน้าหน้าล่างอยู่ครับพี่น้อง ขึ้นฝนตกกันที่เสียดายครับ ลองเบิ่งกันอีกแค่เทื่อนึงครับไม้นี่ อุ้ยปลาสวบปลาสวบกลางให้หน้าพี่น้องครับบอน ไปครับเดี๋ยว ปักเบ็ดให้แล้วกันครับมันสิมืดแล้วครับพี่น้องอันนี้ก็หกโมงจะทุ่มแล้วครับผมพอดีอ่าเพิ่นเลิกงานมาไป เดี๋ยวปักให้แล้วนี่อ้อมนี่ ไปนี่ครับ ยังมาลุ้นกันคืนนี้ครับผมครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องยามเบ็ดน้ำกัน เสียงปลาสวบหลังไหนครับพี่น้อง ลุ้นน้ำกันคืนนี้ครับ เสียงปลามันสวบหลังไหนบุพี่น้อง เงียบบ่หลอน พามายามละเบ็ดเด้อพี่น้องกันเด้อ ละยามเบ็ดน้ำกัน คืนนี้ เห็นมันบ่ นี่บ่หลอน หลังนั้นดึงแล้วพี่น้องนะครับ มีรุ่นมีรุ่น ดึงแล้วดึงแล้ว เนิบเนิบลงเลยมัน นี่นี่นี่ นี่โอ้โห เงียบนี่ครับ การในการครับนี่ ไผ่จวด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 ปลาดุกขึ้นปลาคอ โอ้ยปลาคอพี่น้องนั่นมีโตเต็มคำ นี่ครับ โอ้ย นี่ ตัวแรกแข่งมันมาแล้ว ครับพี่น้อง ใส่สวยๆเลยใส่สวยๆเลย โอ้ยเราใจครับเสียบเบ็ดหัวที่แล้วพอดีครับมืด ครับเกือบทุ่มนึงครับพี่น้อง นี่ ใส่สวยๆเลยครับกำลังงามๆครับ ตัวแรกแข่งมัน ครับเดี๋ยวยำทั้งต่อไปต่อครับ ไปครับพี่น้องยำต่อ มันแล้วตัวแรกครับ นี่มันคันนี่ดึงแล้วพี่น้อง เนึบเนึบดูเลยจะคันจมเลยครับคันจมเลยโอ้ยดึงแล้วดึงแล้วโอ้จมบุ๊บบุ๊บเลยโอ้ไปอย่างนี้ ครับ มึงมึงดึงดึงดึงเนึบเนึบเลยพี่น้องทารุ่น ปังปะอะไร โอ้ดึง ดึง ดึงแห้งเลยวะ โอ้หลุด โอ้หลุด โอ้เสียดายเสียดายครับพี่น้อง ในการในการ โอ้ยเสียดาย ครับ ยามทางต่อไปต่อครับพี่น้อง เสียดายครับ มันดึงเนี่ยตรงไข่ครับพี่น้อง บนหลังนี่ดูคือ ตึงๆอืมยังหลอน ครับพยายามนำต่อไปต่อครับ ครับ พี่น้องมาเบิ่งอีกหนึ่งหลังครับ นี่ครับ คันเมีบเลยครับ อยู่วะ โอ้อยู่อยู่ดึงอยู่ดึงอยู่ครับพี่น้องนี่ นี่คันโกงเลยครับดึงเขาฟังห้อมปลาไหลแท้เลยนี่ ครับนะครับ บ้าไปยังวะนี่ โอ้หักหักบ่ปลาไหลกับงูมีสองอย่าง นี่ครับคัน เออถอดก่อน มึงก่อนสิตื่นบ่ โอ้ยน้องขี้ตุ่มมันลงหูวะ พี่น้องครับ โอ้ปลาไหล จับจับ ดึงลงหู ยันนี่นี่ ไปครับพี่น้อง หารุ่นหารุ่น ปลาไหลงูนะนี่สองอย่าง เกี่ยวแล้วเกี่ยว ถึงแล้วถึงแล้ว ปลาไหลวะ โอ้ปลาไหลไง โอ้ปลาไหลลงงู เอ้ย สุดยอดสุดยอดครับพี่น้องเห็นปะ โอ้ มัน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 ครับ ครับนี่ครับอุ้ยสีรุดแล้วครับเดี๋ยวพยายามล้างต่อไปต่อครับพี่น้อง อุ้ยมันมันมัน ปลดปลาก่อนปลดปลาก่อน ก็ไปดูดูเดี๋ยว นี่ครับ การในการ ไปพยายามล้างต่อไปต่อครับปลดปลาก่อนพี่น้อง โอ้มันมันมัน ไปครับดึงเขาฟังเร็วอีกหนึ่งหลังพี่น้อง มันสิมันปลาคอคือปลาไหล ครับ นี่ นี่ครับพันเบ็ดครับพี่น้อง ไปพุ่นเลย มันคือปติงมาอย่างมันบ่ดึง เปิดไฟก่อน ถอดขั้นถอดขั้นก่อนพี่น้อง ลุ้นกัน ลุ้นกันครับ เงียบจับเงียบยับบ่ ดึงบ่นี่ โอ้ย ไหนเนาะพี่น้อง เฮ็ดจังไดล่ะ แม่นดูดเลยบ่ครับพี่น้อง โอ้ย ดูดโอ้ยพี่ ครับดวงเบ็ดครับพี่น้อง ดึงเมีไปเลยครับ ไปครับรุ่นหลังต่อไปต่อครับ ครับนี่หนึ่งหลังพี่น้อง ใส่เบ็ดปลาไหลพร้อมเด้ครับ ขึ้นนี่ นี่ดึงอุ้ย ดึงจ้าๆเลยครับพี่น้อง ครับ รุ่นกันครับเบ็ดปลาไหลครับพี่น้อง ออกทางไหนวะ ก็ดึงแห้งเลย ดึงแห้งเลยพี่น้อง เสียบไปขึ้นมากระท่อมแล้วครับพี่น้อง ไม่ดู โอ้ดึงแห้งเอาเดี๋ยวน้อนี่ ลุ้นกันลุ้นกันพี่น้อง เดี๋ยวพาไปยามเบ็ดลุ้น เบ็ดปลาไหลหลังนี่กัน นำเขาไปเลย โอ้ดึงอยู่ โอ้ย ตรงนี้ตรงนี้โอ้ยของข้างไม่ ออกเร็วออกเร็วเร็ว โอ้ยมันยังบอกโอ้ โอ้ยกินเต็มเนียงพี่น้องเอ้ยครับ นี่ครับมันมันมันครับ สุดยอดสุดยอดครับเดี๋ยวพาไปยามเบ็ดต่อครับพี่น้อง ผมเนี่ยขึ้นมาจากไอ้ไฮน่ามามาหยอดหุ้งปลาไหลไปครับพี่น้อง เดือดไหวได้ปะ สุดยอดสุดยอดพี่น้องนี่เห็นปะ ครับ ไปครับไปยามเบ็ดต่อ ได้การได้การเนี่ยคืนนี้ครับใส่เบ็ดปลาไหลพร้อมโอ้มันติดติดติดยังนี่เห็นปะ
มีเอ็นเก่าวะ
นี่ครับ สุดยอดสุดยอดครับ เดี๋ยวพาไปยามเบ็ดต่อครับข้างล่างไปพี่น้อง ครับลุ้นข้างล่างต่อ ไปครับ มา จากดึงเบ็ดปลาไหลแล้วครับไปเบื้องหลังนั้นครับพี่น้อง สายตึงๆครับ มีรุ่นบ่ครับ ปลาไหลเมื่อกี้เดี๋ยวตัวเป็นไงนึงพี่น้อง สายก็ตึงๆครับพี่น้อง เอาถือปลาอยู่เฮ้ย โอ้ยมันหมันยังเลี้ยวหมันยังเลี้ยวพี่น้อง ตับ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 เลย ปลาคอปลาคอ โอ้ยสุดยอดสุดยอด ครับนี่ครับ นี่ สำคัญเลยตัวสำคัญเลยครับ มันมันพี่น้องมันมันแล้วคืนนี้ครับผมโอ้มันเอาหลังนั้นขึ้นเป็นไงครับ หลังหนากระดึงครับพี่น้อง ลุ้นกันครับรอบดึกรอบดึกพี่น้อง นี่ครับ ครับเดี๋ยวปลดปลากัน ไปเบื้องหลังนั่นกันเลย ครับ เดี๋ยว โอ้มัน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 ครับ อุ้ยลุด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  เออไม่ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวปลดปลากันพี่น้อง เราจะพาไปเบื้องหลังนั้นมันหลุด ครับ เดี๋ยวเบื้องหลังต่อไปครับพี่น้อง นี่ครับปลดปลาเสร็จแล้วพี่น้อง หลังหนาคือเรา เมื่อกี้กับรุดครับใครอยู่มันขึ้นโค้งมาแล้ว ตุนตัวเลย ขึ้นนี่ใครอยู่ฝนมาตัวครับ ผมว่ามันถือปลาอยู่ดิครับนี่ มึงดู โอ้ดินเลี้ยวดินเลี้ยวครับปลาคอครับปลาคอน้อยพี่น้อง เป็นไหนเป็นไหนโอ้คันกับถอนครับ นี่ครับเจ้าเจ้าวังครับพี่น้อง นี่เจ้าวังนารังครับพี่น้องไม้นารัง โอ้ยครับ มัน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 ครับพี่น้อง สุดยอดครับขึ้นนี่ครับผม โอ้นี่ครับ อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวครับแกงเส้นไม่สมนะพี่น้อง ครับพอดีใส่น้ำกันเลยครับ ไปต่อครับไปต่อครับ ปลดปลาก่อนครับ ครับผมสวัสดีครับพี่น้องก็จบลงไปคลิปนี้กับหมานเติบครับก็ได้ทั้งปลา คอปลาไหลครับ ครับหาอยู่หากินแบบวิธีสารบ้านนอกเข้าคือเก่าครับผม พ่อได้ที่กับเขากินเอาไว้กินมื้อเช้าครับอยู่ทงอยู่ทาคือเก่าครับผมผู้ใดเขามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุข ความเจริญครับก้าวหน้าในชีวิตการงานครับ ขอให้ร่ำรวยกันไปครับ ก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ คือเก่าครับพี่น้องเขามาเบิ่งคลิปนี้แล้วครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับมันหมันมันหมันคือเก่าพี่น้อง มันหมันครับนี่ แต่ว่าปลาไหลปลาไหลกิน หลายดีพี่น้องปลาไหลดึงเบ็ดม้วนขนาดเพื่อนี่ครับเบ็ดเบ็ดไม้เบ็ดไม้ครับพี่น้อง แล้วก็เป็นปลาคอก็ได้สองสามตัวปลาไหลก็ได้ประมาณ สองสามตัวครับพี่น้องครับผมจบกันไปคลิปนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ ไปเมื่อบ้านครับพี่น้องมัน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  สุดยอดสุดยอด พอได้ปน